หมดหวัง ท้อแท้ในชีวิต คิดอย่างไรให้ใจสู้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิต หลายคนคงผ่านบทเรียนแห่งชีวิตมานับไม่ถ้วน ทั้งบทเรียนแห่งความผิดหวัง บทเรียนแห่งความท้อแท้ แพ้ชีวิต บทเรียนแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนใดๆก็ตาม เมื่อเราเกิดความผิดหวัง ท้อแท้ในชีวิต เราต้องพยายามปรับใจ วางใจให้ถูก ด้วยวิธีการคิดที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้มีกำลังใจ สู้ต่อไป ขอแนะนำสี่วิธีคิดที่จะสร้างพลังใจให้สู้ คือวิธีที่หนึ่ง คิดแบบตรงกันข้ามกับความรู้สึกในขณะนั้น เช่น ถ้าทุกข์ก็คิดสร้างสุขขึ้นมาค่ะ ถ้ายากก็คิดแบบง่ายๆ ถ้าเกิดปัญหาก็คิดแก้ปัญหา วิธีที่สอง คิดแบบสร้างกำลังใจ เช่น ปลุกปลอบใจตัวเอง ทุกครั้งที่เกิดความท้อแท้ ผิดหวัง บอกตัวเองเสมอว่า เราต้องทำได้ เราต้องทำได้ อย่างแน่นอน เราต้องทำได้อย่างแน่นอนที่สุด ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ท่องไว้ในใจเสมอว่า ไม่มี ไม่เป็น ไม่เหนื่อย ไม่ทุกข์ ไม่ท้อ ไม่หนี ไม่มีปัญหา ปัญหาเล็กนิดเดียว วิธีที่สาม คิดแบบมีเป้าหมายในชีวิตที่แน่นอน มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว หากยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะไม่เลิก ลดละความเพียรพยายาม จงสู้ต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จ แม้จะเป็นวินาทีสุดท้ายของลมหายใจก็ตาม วิธีที่สี่ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก มองปัญหาให้ออก แก้ปัญหาให้เป็น คิดการใหญ่ ใช้คนเป็น รู้เห็นความถูกต้อง มุ่งปรองดอง รักษาน้ำใจ สร้างมิตรภาพ อย่าลืมว่า ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ต้องคิดดี ทำดี พูดดี ทุกที่ทุกเวลา ดังนั้น ถ้าท้อแท้หมดหวังในชีวิต จงพยายามคิดให้ใจสู้ อย่าเชื่อว่าเราทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ลงมือทำ อย่าท้อแท้ ตราบใดที่เรายังไม่ได้พยายาม อย่าสิ้นหวัง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ อย่าแพ้ชีวิต ตราบใดที่ใจของเรายังมีหวัง จงอย่าทำลายความหวัง เพียงเพราะการดูหมิ่นตัวเองว่าทำไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน ตั้งสติ ตั้งมั่น เราจะไม่เป็นเหยื่อของปัญหา แต่เราจะหาวิธีการออกจากปัญหาให้ได้ ไม่มีใครพยายามครั้งเดียวแล้วประสบความสำเร็จ พยายามทุกวัน พยายามทุกเวลา วันหนึ่งเราก็จะออกจากปัญหาได้ สู้ๆค่ะ เราจะผ่านปัญหาไปด้วยกัน